Node และ Layer ต่างกันอย่างไร Node ทำงานสเกลใหญ่ได้ดีกว่า ในขณะที่ Layer นั้นทำได้เร็วกว่า โดยทั่วไปแล้ว วิธีการทำ Compositing นั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง วิธีใหญ่ ๆ นั่นก็คือ การทำงานแบบ Layer และแบบ Node แม้ว่าในท้ายที่สุดแล้วจะให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกัน แต่ระยะเวลาของการทำงาน ความซับซ้อนของกระบวนการทำงาน แม้แต่โปรแกรมที่ใช้ในการทำงาน อาจจะแตกต่างกันไปตามความเหมาะสม การ composite แบบ Layer การ composite แบบ Layer นั้นมีลักษณะการทำงานแบบ เอ็น แอล อี ที่มาจากคำว่า Non-Linear Editing System ที่มีเส้นควบคุมเวลาหรือ Timeline ที่สัมพันธ์กับ Layer เรียงกันเป็นชั้นๆ ซ้อนกันตามลำดับก่อนหลัง โดยในแต่ละ Layer นอกจากจะสามารถรวมกลุ่มที่เรียกว่า comp ได้แล้ว ยังสามารถปรับเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้อย่างอิสระ เช่น การปรับภาพและการปรับสี วิธีการนี้มักจะเป็นแนวทางที่เคยชินกว่า เพราะส่วนมากเราจะคุ้นมือกับการทำงานด้วยระบบ Layer อยู่แล้ว จากโปรแกรมในตระกูลกราฟิกต่างๆ ของ Adobe การทำงาน Compositing บนระบบ Layer จึงเป็นที่คุ้นเคยของ compositor ส่วนใหญ่ โปรแกรมที่เหมาะกับการทำงาน Compositing บนระบบ Layer ก็คือ Adobe After Effects การ composite บนระบบ Node Node คือจุดเชื่อมต่อ โดยที่จุดเชื่อมต่อที่ว่านี้อาจทำหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้น เป็นทางแยกไปจุดอื่น ๆ หรืออาจจะเป็นที่สิ้นสุดของการส่งข้อมูลก็ได้ แล้วเมื่อเราปรับค่าต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นค่าสีหรือแสง ภาพวิดีโอของเราเมื่อผ่านจาก node ที่เราปรับนี้ ก็เหมือนกับกลายเป็นวิดีโอตัวใหม่ ที่มีค่าสีและแสงตามแบบที่เราปรับไปเลยนั่นเอง การทำงานในรูปแบบ node ก็คือการที่ภาพแต่ละภาพจะทำงานเชื่อมต่อกับ node ที่มีการตั้งค่า หรือใส่เอฟเฟกต์ต่างๆไว้ โดยจะสามารถทำงานได้ทั้งแบบเชื่อมโยงกัน หรือเป็นอิสระต่อกัน โดยการ composite จาก node นี้จะช่วยให้เราสามารถดูเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่เพิ่มลงในโปรเจกต์ของเราได้ เรียกว่า node graph ซึ่งจะมีประโยชน์มาก ถ้าหากเรามี layer ที่ทำงานอยู่จำนวนมากหลายร้อย layer เราจะสามารถหาสิ่งที่ต้องการ และทำการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายและรวดเร็ว นอกจากนี้ node ยังสามารถสร้างเครือข่ายได้ โดยการตั้งค่าให้กับ node ที่ต้องการ แล้วทำการเชื่อมต่อ node ที่กำหนดไว้ไปทุกๆ node ที่มี จะทำให้ทุกการปรับ จะมีการเชื่อมโยงค่าและส่งผลไปต่อทุกๆ node ที่มีการเชื่อมโยงกันนั่นเอง การทำงาน composite บนระบบ node จะสะดวกเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับงานที่มีสเกลขนาดใหญ่ โปรแกรมที่เหมาะกับการทำงาน Compositing บนระบบ node Foundry Nuke Blackmagic Fusion Blender Autodesk Flame เราจะเลือกใช้โปรแกรมอะไรในการทำ Compositing ดี ถ้าการทำงานในสเกลที่ต้องการคุณภาพสูงมาก และเป็นสเกลใหญ่ ก็แนะนำให้เลือกใช้แบบ Shot by Shot โดยอาจจะทำงานแยกเป็น layer หรือ node ตามความเหมาะสม เช่น ถ้าเป็นช็อตที่มีองค์ประกอบและเอฟเฟกต์ต่างๆ มากมาย ที่มีความซับซ้อนจำนวนมากหลายร้อย layer โปรเจกต์ในลักษณะนี้การทำงานในรูปแบบ node น่าจะตอบโจทย์กว่า ในทางกลับกัน ถ้าเราต้องการเพียงแค่เอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆเท่านั้น และตัดต่อหรือลำดับผลงานทั้งหมดในหลายๆ คลิปที่เล่นเหมือนกัน การทำงานแบบ layer ของ After Effects น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า และบางครั้งในโปรเจกต์เดียว เราอาจจำเป็นจะต้องใช้การทำงานทั้งสองแบบควบคู่กันไป เช่น อาจใช้ node ทำในช็อตที่รายละเอียดเยอะๆ แล้วสลับมาใช้ layer ในการทำช็อตภาพรวม เนื่องจากการทำงานในระบบ layer และ node นั้นแตกต่างกัน การจะเลือกใช้เครื่องมือใดนั้น ก็คงต้องขึ้นอยู่กับโจทย์ของงานเป็นหลัก เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด